สบายดีเจ้าท่านผู้ชมในอเมริกา แคนาดา 阿拉斯ก้า ฮาวาย สมาชิก Good Idea TV ที่เคารพทุกท่านนะเจ้า ตอนนี้ทาง Good Idea TV เจียงใหม่ หรือว่าโลคยาเจียงใหม่เฮา ก็พร้อมแล้วที่จะทำรายการตี้เกี่ยวกับเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย กระเป๋าอะหยังนะเจ้า ซึ่งเป๋นงานฝีมืองานหัตถกรรมงานพื้นบ้านของทางล้านนาล้านช้างเฮา ซึ่งจะทยอยทำรายการออกไป แล้วท่านสามารถนะเจ้า ติดต่อสอบถามรายละเอียด ชอบชุดไหน ชอบตัวไหน ชอบสินค้าไหน ก็สามารถสอบถามได้ที่ทาง Good Idea TV อเมริกานะเจ้า อย่างวันนี้หมอแก้มนะเจ้าก็จะใส่เสื้อผ้า ผ้าแบบนี้นะเจ้า จะเป๋นผ้าแบบนุ่มๆนะเจ้า เปิ้นฮ้องว่าผ้าฝ้ายตี้ฟอกแล้ว เปิ้นเอิ้นว่าผ้าสโตนนะเจ้า ซึ่งช่วงนี้เนี่ยอเมริกา แล้วทางเมืองไทยตอนนี้ฝนตกหลายๆ แต่ทางอเมริกาเนี่ยก่ำลังฮ้อนนะเจ้า เข้าสู่หน้าฮ้อนแล้ว ฉะนั้นเสื้อผ้าอย่างต่างๆ พวกแจ็คเก็ต โอเวอร์โค้ท เสื้อผ้ากันหนาว เสื้อผ้าหน้าหนาวนี่ จะได้เมี้ยนไว้ในตู้ไว้ก่อน ช่วงนี้เฮามาใส่เสื้อผ้าตี้ใส่แล้วสบายๆนะเจ้า เสื้อผ้าบ่หนาบ่หนัก ตี้สำคัญก็คือนุ่ม แล้วก็แหมอย่างนึ่ง เวลาเฮาใส่แล้วเนี่ย สะบัดสะบัดเจ้า อเมริกาเฮาก็จะมีเครื่องซักผ้านะเจ้า แล้วก็เครื่อง dryer นะเจ้า เครื่องอบผ้า เครื่องปั่นผ้าเนี่ยเจ้า ใส่เรียบร้อยแล้วเฮาก็สะบัดสะบัดสะบัด บ่ต้องรีด ข้อดีมันอยู่ตรงนี้ บ่ต้องรีดนะเจ้า ผ้าต่างๆตี้เฮามานำเสนอ ยกเว้นว่าเป๋นเสื้อผ้าตี้ไปออกก๋านออกงาน งานดอง งานแต่ง งานของสมาคมอะหยังต่างๆ ตี้เป๋นเสื้อผ้าอย่างเช่น พวกผ้าใยกัญชงนะเจ้า หรือว่าเป๋นผ้าตี้เนื้อแบบเปิ้นฮ้องว่า เนื้อตี้จะต้องรีด แต่ว่าเสื้อผ้าตี้เฮาใส่ทุกๆมื้อแบบนี้เนี่ย มันจะเป๋นเสื้อผ้าตี้ใส่สบาย แล้วก็ค่อนข้างจะแบบว่าเรื่องไซส์นะเจ้า อาจจะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ อย่างเตี่ยวแบบนี้นะเจ้า เดี๋ยวหื้อดูแจ้งๆ ชัดๆ แบบนี้นะเจ้า อย่างเนี้ยเสื้อนี่ก็จะเป๋นฟรีไซส์ ตั๋วน้อยตั๋วใหญ่ใส่สบาย และตี้สำคัญก็คือเฮาจะมีถงไว้หื้อจก เพราะว่าอย่างบางทีเฮาไปกาดไปอย่าง เฮาก็อยากจะเอาโทรศัพท์เมี้ยนไว้ตรงนี้นะเจ้า เฮาก็เอาใส่ไว้ได้เนี่ย ตี้สำคัญก็คือว่าหมอแก้มนี่จะเน้นย้ำในเรื่องของกระเป๋าเสื้อหรือว่าเตี่ยวหรือว่าทรงต่างๆ หรือว่าเสื้อคลุมนะเจ้า เฮาก็จะต้องมีกระเป๋า เพราะว่าตั๋วเองน่ะไปไหนมาไหนก็อย่างตี้บอกนะเจ้า เดี๋ยวนี้เฮาก็ต้องมีโทรศัพท์ เพราะว่าสแกนจ่ายอย่างพ่อง ก็จะต้องมีถงใส่อย่างนี้ มีกระเป๋าใส่ตรงนี้ อันนี้สำหรับเสื้อ แต่เตี่ยวทุกตั๋วต้องมี นี่เจ้า ต้องมีแบบนี้นะ อยู่เมืองไทยตอนนี้เฮา แบบไปตี้ไหนเปิ้นก็สแกนจ่ายทั้งนั้นเลย บ่ได้ใช้บัตรเครดิตเหมือนตี้อยู่ตี้อเมริกานะ อยู่อเมริกานี่ก็คือเฮาใช้บัตรเครดิต เดบิตคาร์ด เครดิตคาร์ด หรือว่าเงินสดเนาะ แต่ว่าอันนี้เฮาก็เลยแบบว่ามีกระเป๋า ถ้าเกิดว่าจะต้องพกเงินสดเนาะ เป๋นแบบแบงก์ย่อย แบงก์ดอล แบงก์ 5 ดอล หรือว่าอย่างเฮาก็เอาใส่ถุงแบบนี้ได้นะเจ้า คราวนี้เตี่ยวแบบนี้หรือว่าส่งเนาะ ก๋างเกง <laughs> ตางเจียงใหม่เปิ้นก็ว่าก๋างเกงแบบนี้นะเจ้า เฮาก็จะมีรู้สึกแบบนี้จะมีสองไซส์ ช่วงนี้ลดน้ำหนักไป 15 ถึง 18 กิโล อ๋อ อย่างใดก็ไปถามเน่อ เฮามีตั๋วตี้เปิ้นฮ้องว่าฟ้าทลายพุงนะเจ้า แบบนี้เดี๋ยวแก้มหอมจะเมี้ยนขึ้นมานิดนึ่ง เดี๋ยวจะเห็นพุง <laughs> เนี่ยเจ้า ก็จะเป๋นแบบว่าสองไซส์ ก็คือว่ามีไซส์น้อยกับไซส์ใหญ่ คราวนี้มันจะยืดอย่างนี้ ยืดอย่างนี้ก็น่าจะได้อยู่ที่ประมาณ 80 กิโลนะเจ้า อันนี้คือตั๋วตี้แปลว่าตั๋วน้อย ตั๋วใหญ่ มันจะมีไซส์น้อย จะมีน้อยกว่านี้แหมน้อยนึ่ง คืออย่างหมอแก้มเนี่ยจะเป๋นคนตี้ก้น <laughs> เป๋นคนตี้ก้นใหญ่แบบเนี้ยเจ้า มันก็เลยต้องลำบากแบบว่า เพราะว่าเตี่ยวนี่อย่างใดก็ต๋าม จะต้องตั๋ว จะต้องแปลว่าใจ๊ตั๋วใหญ่ จะอั้นมันจะขึ้นก้นบ่ได้ เพราะเฮาเป๋นคนก้นใหญ่ โอเค อันนี้ก็คือเปิ้นฮ้องว่าเป๋นผ้าสโตนนะเจ้า ผ้าสโตนมันจะคล้ายๆ แบบว่าคล้ายๆ ผ้า เปิ้นฮ้องผ้าหยังคะ ผ้าหม้อห้อม คล้ายๆ ผ้าหม้อห้อม แต่มันคือผ้าฝ้าย แล้วเปิ้นเอาไปฟอกแล้วทำหื้อมันนุ่ม คือผ้าฝ้ายอะบางทีมันบ่ค่อยนุ่มนะเจ้า แต่ว่าผ้าสโตนเนี่ยมันจะนุ่ม ฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านที่แบบว่าขี้คร้าน <laughs> รีดผ้านี่แหละ <laughs> ว่าง่ายๆ ก็คือว่าขี้คร้านรีดผ้านี่ เหมาะสมกับเสื้อผ้าของทาง Good Idea TV เชียงใหม่อีหลีแด่ เพราะว่าเฮาเน้นว่าเสื้อผ้าตี้ใส่ทุกมื้อ ทุกมื้อ ทุกมื้อเนี่ย บ่ต้องรีดนะเจ้า ซักสะบัด แต่ต้องสะบัดหน่อยเด้อ สะบัด หรือบางทีมันอาจจะเป๋นแบบว่า อย่างสมมุติว่าผ้ามัดย้อม ก็จะมีหนุ่มๆ ออกมาใส่ เพราะว่าผ้ามัดย้อมเนี่ยส่วนมากก็จะเป๋นผู้ชาย เพราะว่ามันจะใส่ง่าย เป๋นแบบว่าเสื้อคอกลมมั่ง เป๋นเสื้อคอฮาวาย แต่ว่าพอเป๋นผ้ามัดย้อมเนี่ยเจ้า มันจะนุ่งง่ายแล้วก็มันจะเย็น แต่ว่าถ้าเสื้อผ้าแบบนี้ก็เนี่ยใส่ทุกมื้อ เดี๋ยววันหลังบอกหื้อแม่พนายนะเจ้า ใส่หื้อเบิ่งเด้อ ผ้าเนี่ย เพราะว่าหมอแก้มส่งไปหื้อแม่พนาย หื้อแม่ได้ใส่นะเจ้า ก็บอกหื้อแม่ว่า เอ้ย วันหลังแม่มาใส่ออกทีวี มันก็จะมีแบบแขนสั้นมั่ง มีแขนหรือว่าแขนสามส่วน หรือว่าแขนออกจะยาวนิดนึง แล้วแต่ว่าใผชอบอย่างไร แล้วแต่ว่าบางทีเฮาไปก๋านไปงาน หรือบางทีอาจจะ บางคนอาจจะใส่ไปเฮ็ดเวียกนะเจ้า อย่างกับผมก็จะชอบตี้แบบว่ามีคลุมแขนมานิดนึง เพราะบางทีแบบช่วงนี้วิ่งไปออกก๋านออกงานนี่ไปเลย ไปออกก๋านออกงานง่าย หรือบางคนก็อาจจะชอบเสื้อก้อม จ๋ำได้ก่อตี้หมอแก้มใส่ไปหื้อดูอะเจ้า เป๋นเสื้อก้อม ซึ่งมันจะเป๋นเสื้อ เปิ้นฮ้องว่าเสื้อก้อมเนี่ย เป๋นภาษาทางล้านนาเฮานะเจ้า บ่ฮู้ว่าล้านช้างเฮาจะเอิ้นว่าเสื้อก้อมหรือเปล่า ก็คือเสื้อที่มีแขนแต่ว่ามีก๋านปักเพื่อดูสุภาพ บ่หื้อดูเป๋นเสื้อกล้ามนะคะ เสื้อก้อมกับเสื้อกล้ามบ่คือกั๋น เสื้อก้อมเป๋นเสื้อตี้สมัยเก่าแล้วเปิ้นจะนุ่งกับซิ่น เดี๋ยวจะหื้อเปิ้นใส่ภาพ นุ่งกับซิ่นนะเจ้า สามารถไปวัดไปวาไปหยังได้ อันนี้ก็จะถือว่าสุภาพ แล้วเปิ้นก็จะมีผ้าคลุมไหล่ ผ้าปกไหล่ คือพี่น้องลาวเฮาคือกั๋น ก็จะมีผ้าปกไหล่ มันก็เจ้า คลุมไหล่เพื่อความสวยงาม หรือว่าเพื่อความสุภาพ บางทีเฮาเข้าไปวัดไปวาเนี่ย เฮาก็มีผ้าปกไหล่เนาะ หรือว่าแบบทางบางวัฒนธรรมเปิ้นก็จะมีผ้าคลุมไหล่อยู่แล้ว ฉะนั้นเฮาก็จะมีผ้าคลุมไหล่ ซึ่งเฮาแจกตั้งแต่ตรงหน้าหนาวแล้ว สมาชิก Good Idea TV เฮาได้ไปทุกๆ ปี๋เลยนะเจ้า คราวนี้เฮาก็ ช่วงนี้เฮาจะเป๋นช่วงตี้ว่าซอฟต์พาวเวอร์อี้เต๊อะ ก็เพื่อจะส่งเสริมวัฒนธรรมของหมอแก้มก็จะเป๋นล้านนาล้านช้าง อย่างข่วงวัฒนธรรมตี้เฮาทำเนี่ย ก็จะเป๋นข่วงวัฒนธรรมล้านนาล้านช้าง แล้วเฮาก็บ่เคยลืมนะเจ้า บ้านตี้หลวงพระบาง ฉะนั้นท่านก็สามารถดูได้ว่าเฮาอาจจะมีกระเป๋า มีถง มีเครื่องประดับ มีอย่างต่างๆ ซึ่งเป๋นงานฝีมือ ช่วงนี้เฮาก็มีก๋านช่วยนะเจ้า ช่วยเหลือผู้สูงอายุ หื้อมีเวียกมีงานทำ หรือว่าผู้ที่ย่างบ่ค่อยได้อะ เปิ้นฮ้องว่า underprivileged หรือว่าผู้ที่ยากจนหน่อยเนาะ คือบ้านเฮา บ่ว่าเมืองไทยเมืองลาวเฮาแหละ ก็จะมีผู้ที่อยู่ในภาวะที่เป๋นคนยากจนนะ บ่ได้ว่าเป๋นแบบว่า homeless แบบตี้ในอเมริกาเฮานะ แต่ว่าเปิ้นก็อยู่บ้านอยู่เฮือนแบบอยู่ยากลำบากหน่อย หรือบางคนก็อาจจะย่างบ่ได้เดินบ่ได้ อย่างเช่น งานฝีมืองานหมู่เนี้ย มันก็จะเป๋น เปิ้นฮ้องว่าเป๋นงานฝีมือเนาะ หรือว่าแฮนด์เมดอย่างพวกเนี้ยเจ้า ซึ่งนอกจากเฮาจะได้ของเครื่องมาใส่เพื่อความสวยงามแล้ว เฮายังได้บุญนำ ฉะนั้นช่วงนี้ก็เอาน้องๆ พนักงานตี้ทางเมืองไทยเฮามาฝึก มาไลฟ์สด จริงๆ มาทำเทปมากกว่านะเจ้า มาทำรายการ เอาว่าอย่างนี้ดีกว่า มาทำรายการเพื่อจะได้ไปนำเสนอนะเจ้า หรือว่าสื่อสารกับทางท่านผู้ชมทางอเมริกาอย่างใดก็ต้องฝากน้องๆ พิธีกรหน้าใหม่ๆ นะเจ้า ถือว่าเป๋นมือใหม่จากทางอโรคยาสารภีเจียงใหม่ หรือสถานี Good Idea TV GTV เชียงใหม่ ไว้หื้อกับพ่อแม่พี่น้องในอเมริกา แคนาดา 阿拉斯ก้า ฮาวาย รวมถึงพี่น้องไทยลาวนะเจ้า ที่รับชม จากทุกๆหนทุกแห่งทั่วมุมโลกนะเจ้า จากเว็บไซต์ goodideatv.net นะเจ้า ซึ่งเป๋นเว็บไซต์ใหม่ของเฮา สำหรับคลิปนี้หมอแก้มก็มาฝากชุดนี้ไว้ก่อนเลย ถ้าสนใจก็สามารถสอบถามได้ที่ Good Idea TV อเมริกาได้เลยนะเจ้า ขอบใจ๋หลายๆ เจ้า สบายดี